โดนโดน
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยใหญ่ว่ะ เขาวิ่งอะไรเขาไม่รู้อะ
เป็นอะไร เป็นไร ไปก่อนละ ไปละ
สวัสดีและทักทาย เอฟ ซี เมมี่ทุกคนนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็ยังอยู่ที่จังหวัดระยอง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปตกหมึกกันเนาะ
ใช่
แต่วันนี้เรามาตกปลาช่อนค่ะ
เรามาตกปลาคอปลาคอระยอง
อ๋อ ปลาคอใหญ่ ฮะ
ปลาคอระยองระยอง
เฮ้ยสำเนียงนี่เป็นคนอีสานปะเนี่ย
ใช่
เป็นคนจังหวัดอะไรเอ้า
ยโสธร
อ๋อหนิงเป็นคนจังหวัดยโสธรนะทุกคน
ใช่แล้ว
เออไหนว้าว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 ให้หน่อยสิ
วันนี้เราก็เลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่เมพี่เมมี่
อ่ะอ่ะ
เมื่อนี้ห้าสิบห้าพี่เม่มาตกปลาคอห้าสิบเอาปลาคอใหญ่พี่เม่จะเอาปลาคอใหญ่หรือปลาคอน้อย
อ๋อ อ๋อ ภาษาภาษาอีสานปลาคอใหญ่ใช่ไหม
เออปลาคอใหญ่
เอาใหญ่ๆสิเอาน้อยๆเอามาทำไมอย่างอ่ะ
เออ ไป
เออ
ก็สั่งกับไปกัน
เฮ้ยนี่ไงหมายข้างหน้าเรา
นี่
หมายหมายหมายงามเหรอหมายงามอ๋อเขาเรียกหมายงามนะคะหมายงาม
อ่าหมายงามหมายงามหมายสวย หมายงาม
เอาจัดไป นี่นี่อุ้ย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 รีบเลยอ่ะรีบเลยอ่ะ
ว้าย ลงได้ปะละ
ใครเนี่ยใครเนี่ยรีบเลยเนี่ยแหมไม่ค่อยรีบเลยนะเนี่ย
เราต้องเอาปลาก่อน
ว้า เดี๋ยวเสียชื่อเจ้าถิ่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อจัดไป
เดี๋ยวเจ้าถิ่นโดนเชือด
อ๋อ อุ้ยชิบหายละ
โอ้โหต้นไม้หักเลยอะ
โอ้โหปลาตกใจว่ายหนีกันใหญ่เลยนะ เอ๋
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยา
อุ้ย
อุ้ยพัน
อยา
อุ้ย หุยโหลดอ่ะ
ลิงพี่ยังไม่ได้ตีเลยใจเย็นๆมันจะเอาขึ้นมาอีกแล้วเห
ไม่ได้หลุดหรอกมันกัดไม่โดน
เออ
รอ
มันตัวน้อยอ่ะมันตัวน้อยปลาคอน้อย
ปลาคอน้อยเหรอเราต้องปลาคอใหญ่สิ
เออ
ขึ้นขึ้นแล้วพี่ก็ต้องตีซ้ำสิ พี่ก็ต้องตีตีคู่เลยได้บอ ฮะ
ตีเลยตีเลย
ได้ปะ ได้ปะ
มันหนีแล้ว
เฮ้ย
มันหนีแล้ว
เฮ้ยมันตกใจหนีไปแล้ว มันทำไมเป็นจังซี่
นี่
จังซี่จังซี่กับจังสั้นต่างกันยังไงอะ
จังซี่จังสั้น
แท็กแท็กซี่ แท็กซี่คือแบบนั้น
ต่างกันจังไหนวะเธอ จังซี่คือแบบนั้นจังสั้นคือแบบนี้วะน่าจะใช่
อ๋อ
จังสั้นจังซี่เลย
โอเครู้เรื่อง
เออจังซี่จังสั้นอ่ะ
สลับกัน
จะซี่หรือจะสั้นแล้วแต่เลยหนิงบอก
จะสั้นก็จะซี่
เฮ้ย ปลาที่นี่กัดแบบแดด แบบแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ตรงนู้นตีถึงปะ
ฮะ ไหน ตรงไหน
ในไอ้นู่นอ่ะผักบุ้งอ่ะ
ตรงไหน
ถามว่าตีถึงถึงอยู่ติดแน่
เออ
ไหน ตรงไหน ตรงนี้มีปะ ลองตีไปดู มาแล้ว หุยหุยหุยทำพี่มิ
เฮ้ยกัดไม่โดน วัดวัด ส่งแล้ว
เร็วๆ
วัดดิ
วัดวัดสิมันต้องตรง
ไม่อยู่
ไม่มันปล่อย
นั้นเลยเหรอ อุ้ย มันปลาคอกัดพี่เม่ ปลาคอสวบ
หุย ปลาคอสวบ
ปลาคอสวบ
ปลาคอสวบแล้วใช่ไหมปลาคอสวบแล้ว
เออปลาคอสวบ
ต้องลากผักมันเยอะ
เราไม่บอกหรอกว่าเราเจออะไร ให้เขาตีไปคนเดียว
เห็นยังเห็นยัง
โดนแน่แน่ โดนแน่แน่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยุบยิบ
มีจิบอะ มีจิบ เอาไหมล่ะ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  เฮ้ยมัน
ใช่แบบไม่รู้
น้ำมันวน อืม โอ้โหมันติดไม้อะ เนี่ยมันติดตรงคือตรงไม้วันนี้พอดีเลยที่มันกัดอะ แล้วเหยื่อฉัน เหยื่อติดไม้แล้วมันเอาเหยื่อไปแล้วอะดูดิ
งามเลย
ไงเนี่ย ฮะ ไม่เห็น มันน่าจะกดลงจมไปข้างล่างอะ เรียบร้อย กัดด้วย
โดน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 เฮ้ยโดน อะไรวะ เอาขึ้นยังไงก่อนเฮ้ยพี่แมวขึ้นยังไงเนี่ย เอาขึ้นยังไงก่อน
งัดขึ้นมางัดขึ้นมา
เฮ้ย
งัดขึ้นมาอย่าปล่อยมันลง
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
มันติดอะไรอยู่ ไม่เห็นว่า
ลองมาดูดิ ปลาตัวแรกเรา
เอาแล้ว ของเมนูนกัดติดเอาไม่ขึ้นของหนิงก็ยังเอาไม่ขึ้น ดูนะ เฮ้ยมันกัดกิ่งไม้อยู่ไม่เห็นแล้วนะปากมันนะ
เฮ้ยมันงับไว้เลยอะอะมันงับกิ่งไม้ไว้เลย
เนี่ยดูมันงับกิ่งไม้ไปเลยอะทุกคน
เอออ๋อ
ดูดิ
งับทั้งเหยื่องับทั้งกิ่งไม้อะ เฮ้ยมันลึกปะ
เอายังไงวะเนี่ย
มันลึกไหม เรา
อย่าเสี่ยง
ลึก
ต้องเอาขึ้นมาให้ได้
เลย เนี่ยย่อนย่อนนะย่อนย่อนย่อน มันน่าจะกำลังตกใจอยู่ทุกคน
มันเบ็ดมันคาปากมันเลยอ้า
เออ
แล้วงัดมาพอดีมันก็คาไม้นะ
เฮ้ย
เขย่ากระตุกกระตุกมันนะเออเออนั่นแหละยกเลยยกเลยงัดดิ
ยอดว่ะ นั่นแหละยกยกยก
อุ้ยระวังระวังพี่
ถอยหลัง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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่
อย่ายกอย่างนั้นมันเป็น ไม้ไม่ละลากยกอย่างนั้นมันจะหัก
อุ้ยพี่
โอ้โหย
ไหนวะ
เฮ้ย
ไหนสายอยู่ไหนวะ
เธอทำได้ยังไงอะ
ว้าวสายสวยด้วย
อะไรวะอยู่ดีได้เฉยใช้ครั้งแรก
อ่ะ ใช้ครั้งแรกค่ะ
ใช้ครั้งแรก
แล้วเป็นหมายมหาชนด้วยพี่เมย์ดูดิหมายข้างทางเป็นหมายมหาชนด้วย
เธอตีไปยังไงเนี่ยล็อกขนาดเนี้ยแล้วเอาขึ้นมาได้ค่ะทุกคน
อุ้ยไส้สวยด้วย
กบยางแก้คันสีชมพู โอ้โหย
อุ้ย อุ้ยหลุดพอดี
จับไว้จับไว้ อย่านะ อย่านะ
หายากอย่าให้หลุดนะ
อย่านะหายากอยู่นะ โอ้ย ของแม่ดิขาดไปแล้วทุกคนมันติดกิ่งไม้ข้างล่างอ่ะไม่ขึ้นไม่ได้อ่ะ มันกัดแล้วกัดดังจุ๊บหนิง
อ่อนไง
กัดดังจุ๊บนี่คือแบบมันไม่ใช่ตัวเล็กหนามันน่าจะตัวใหญ่ฮะ
อ่อน อ่อนอะอ่อนมาก
เอา เรามาลองหมายครั้งแรกไง
เนาะ
เออเราก็ต้องแบบเออเช็คเช็คไปเรื่อยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ คือแค่เช็คเฉยๆไม่ได้ตั้งใจตกไม่คิดว่ามันจะกัดไง
เออเหรอ
เออ
ใครก็พูดได้นะติดเราไม่รู้ว่าเขาตีไปเกี่ยวเองหรือเปล่าแล้วมาบอกว่าปลากัดนะ
ติดจริง นั่นนั่นโอเคเนี่ย
เออ เนี่ยมันต้องเหมือนเนี่ย ได้เป็นตัวเนี่ยไซส์อย่างนี้มามันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่แบบอุ๊ยติดติดปลากัดแล้วไปติดอย่างเงี้ยไม่รู้ติดจริงหรือเปล่า
พูดไม่ออกเลย
อ่อนมากเลยโอ้เราไม่อยากยุ่งกับคนอ่อนอะไปดีกว่า
พูดไม่พูดไม่ออกเลยเมมี่ เอาถอยสิ ได้ไปแล้วมายืนเกะกะ
เอาให้ได้ละกันอย่าให้หนูโชว์ตัวที่สองขึ้นมานะ
โอ้โหเจ็บ เจ็บจี๊ดเมมี่ลนแล้วเนี่ย เธอต้องรอดสิเมมี่โอ้โห นี่ไปจังหวัดไหนนี่ไม่เคยพลาดเลยนะจะมาพลาดจังหวัดนี้ไม่ได้ อายไข่ขี้หน้าเขาตายนะเมมี่เธอ ไหนว่ามันกัดตรงไหนวะ ฮะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราย้ายมาอีกหมายหนึ่งแล้วนะคะ
หมายเมื่อกี้ก็มีตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นะ
เรา เออมีตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ว่าวัดอ่อนเอง เราจะต้องเดินข้ามเขาไปอีกสามลูกนะคะถึงจะถึงหมาย
หมายโหดจัง
เดี๋ยวต้องข้ามเขาไปนะคะ สามลูกนะ
โอ้นู่น
โอ้
เขาสูงมาก
เราจะต้อง เดินเข้าไปอีกประมาณสักสิบกิโลเมตรนะคะโอ้ย
รอข้าง
<laughs> โอ้โหไกลมาก นี่หมายนี้แต่ว่าเราต้องต้องข้ามไปเหรอคะ
ตรงนี้เลยได้ครับตรงนี้ก็ได้เลย
อ๋อตรงนี้ก็ตีได้เนาะ
ลอกใหม่หน้าลุ้น
เฮ้ยคลองอันนี้มันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นบ่อลอกใหม่
อ๋อเป็นบ่อลอกใหม่
ไอ้ข้างในมันเป็นที่ของเขาเขาไม่เข้ามาเขตเขา แต่ตรงนี้ตกได้ใช่
แต่เราตีเลาะเลาะเลาะริมได้อยู่อันนี้เขาเพิ่งลอกใหม่
รอได้
เอาหน้าลุ้นหน้าลุ้น หัวแหลมหัวแหลม
เฮ้ยเฮ้ยชะโดชะโด
โด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชะโดชะโด
โด
เฮ้ยช่อนช่อนหรือชะโดนี่แหละ
ถ้าหรือจะโดว่าไม่รู้ว่ะ
เดินเหยื่อช้าๆนะตรงนั้นอ่ะมันกัดลูกลูกเหยื่ออยู่เหมือนกัน
มันอยู่ใต้บัวเนี่ย
เฮ้ย เดินเหยื่อช้าๆเลยนะตรงนั้นนะ
โอ้ย
ย้ำย้ำย้ำตัวดำเมี่ยมเลยน่าจะช่อนใหญ่นะ
ไอ้ช่อนใหญ่เหรอ ฮะ
โดน
เอ้า
อ้าวหลุด
หลุดเหรอ วนคืนอีกแล้วเราไปทางนู้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเก็บไว้ให้ด้วย ลงมา ลงมาเลยเหรอ อันนี้อันนี้ใช้กบยางแก้คันตัวเล็กนะคะ
อ่า เล็กใหญ่ติดหมด ปลาข้อน้อย
มันตายแล้วเนี่ยหนิงตกปลาตายเลยมันไม่ดิ้นเลยอ่ะ
ดิ้นอยู่
เอ้ยมันไม่ดิ้นนี่ไปเกี่ยวปลามาปลาตายไม่มันลอยมันลอยน้ำอยู่แล้วไปเกี่ยวมันมาปะเนี่ย
เออ
โอ้
มานี่ติดเต็มปากขนาดนี้
กบยางแก้คันสีเขียวนะคะตัวนี้ตัวเล็ก
ใช่ค่ะขนาดเท่าไหร่เนี่ยเล็กมาก
อ่าห้าห้าเซนรวมขา
อืม
ปล่อยมันไม่ดิ้นวะมันตายแล้วเนี่ยหนิง
ใช่หรอ
เออ
อันนี่ไง
เออ ปล่อยปล่อยตัวเล็กเกิน
มาว่าเขาตกปลาตายตัวเองยังไม่ได้สักตัวเลย โอ้ปลาตายวะสั้น
โอ้โหหมดคำจะพู พูดเลยเมมี่ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
โดนเจ้าถิ่นเชื่อ
เออ
อ่ะอ่อนไง
ดูดิ
อ่อนมาก
เชือดซะแบบเลือดหมดตัวแล้วเนี่ย ฮะ เมมี่เอ้ยจะได้ตัวไหม
อ่ะเดี๋ยวให้ไปตกตรงนั้นไปซ้ำไปซ้ำ มันกัดตั้งหลายตัวตรงนั้นน่ะจะบอกให้
ไม่ ไม่เราไม่ซ้ำรอยใครหรอก
เอาแล้วแต่ เชื่อไหมเดี๋ยววันนี้ก็แห้ว
เชอระดับนี้แล้วเชอ ต้องฮะ พูดเป็นเล่น พระเจ้า คือว่าที่นี่เขามีตำนานนะทุกคน คนพาเข้าเนี่ยเขาบอกว่า ตรงที่เมย์จอดรถเลย ตรงต้นมะม่วงตรงนั้น มันมีคนมาผูกคอตาย สี่ห้าเดือนเขาว่างั้นอะ ขนลุก
อาชีพ
เออถึงว่าดิ
จอดล่มแต่เขาไม่ไป
เออ มีร่มให้จอดไม่จอดใครใครชี้ใครชี้บอกให้ไปจอดตรงนู้นตากล้องใช่ไหม
นู่น
ใช่
นู่นเป็นคนบอก
บอกว่ามีที่ร่มถึงว่า
นู่น
พี่เขาขี่มอไซค์เข้ามาเขาไม่กล้าเข้าไปจอดอะ
แต่เขาให้เราไปจอด
แล้วก็ไม่บอก โอ้โห
ช่อนจิบ ช่อนจิบตัวเลอเลย
ไหนไหน
นี่ข้างหน้าเนี่ย
หน้าเนี่ยเหรอ
น้ำวนอยู่เลยนะ อ้าวไม่ใช่อยู่นี่เอง
ไม่ใช่เนาะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยใหญ่ว่ะ พันพันพันอยู่เหรอ ไม่อยู่เหรอ โอ้ตัวยังใหญ่เจ๊
มันติดอันนี้อ่ะ
เมื่อกี้ว่าเหมือนวัดไม่แรงเท่าไหร่
อยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วก็หยุด
แต่หลุดมันติดอันนี้หลุดไง
อือหือตัว
เมื่อกี้อยู่แล้ว
ช่วยดูดตัวเลิกเลย
ใช่ ดูดิข้างล่างมันรกอ่ะ
เรือสาลาย อะไรอะไรถ้ายังไม่โดนเป็ดก็อาจจะกัดซ้ำ
เมื่อกี้อยู่แล้ว
อืม
ตึงเลยอยู่แล้ว คน
วัดเป๋เลย
แต่คือดู ดูดิ
ยาก
หญ้ามันเหนียวมากเลยข้างล่างอ่ะ งัดจะต้องงัดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
โหดูดตัวเลอเลยโคตรใหญ่เลย
ดูดแบบ
อะไรอะไรของเขาอ่ะ เขาวิ่งอะไรของเขา เขาวิ่งอะไรของเขาไม่รู้
เป็นอะไร เป็นไร เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม หลอนนะ
หลอนเออ ไม่รู้เหมือนเหมือนแบบ
แกล้งเปล่า
ได้ไม่
ทำไมได้ยินเสียงไง
ไม่ได้ยินเสียงแบบเหมือนเหมือนมีใครอยู่ตรงนู้นแล้ว แล้วก็เลยวิ่งมา
น่ะ น่ะ ไปก่อนละ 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 ไปละ
เฮ้ย ไปเลย
ไป
ไปสิยังไม่ได้ปลาเลยมันลงหมายตรงนี้ก่อน ก็คือเมย์เดินเข้าไปข้างในไงเมื่อกี้มันมีตัวกัดอยู่ใช่ป่ะแล้วเมย์ก็เดินไปลึกเข้าไปอีก พี่ได้ยินเสียงใครไม่รู้จริงๆ
จะตกต่อเหรอ
ตกดิก็พี่ไม่ได้ปลาเลยเอาให้ได้ก่อนตัวหนึ่งแล้วค่อยกลับ โหไม่น่าเล่าเรื่องสยองขวัญเลยเมื่อกี้ หลอนไปหมดแล้วเนี่ยเมมี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
ย้ำย้ำไปย้ำไป ย้ำไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยของหนิงมันเป็นตัวเล็กไง
โอ้โห ตีแบบว่าไม่ให้คนอื่นตีเลยอ่ะ
ก็มันกินตรงนี้เราก็ต้องตีตรงนี้ ไปนี่แหละ
อืมกัดแล้ว
พอพี่วัดเลยวัดเลย
เอาเลยเอาเลย
อุ้ย
เอาเลย
รอดแล้วเว้ย เบบี้รอดแล้ว
ตัวใหญ่ว่ายออกมาเลย
เออ
ตัวใหญ่ว่ายออก
ไม่แห้วเว้ยไม่แห้วเว้ยไม่แห้วแล้วเว้ยเฮ้ย ว้า ตัวเล็กตัวใหญ่กันนับเฮ้ยไซส์ดีอยู่
ไม่เล็ก ไม่ไม่เล็ก
ไซส์ดีอยู่ เฮ้ยเอายังไงยังไงโอ้โหกัดกัดมันมากเลยค่ะหมายบัวนี่ กบยางแก้คันสีชมพูตัวใหญ่ นี่ เคาะช้าๆนะคะหมายบัวเคาะช้าๆเขย่าเขย่าคันนิดๆรับรองได้ตัวค่ะ ว้าวรอดแล้วแม่มี่ เอ้าหมายนี้ได้ตัวยัง
ก็ได้ไปแล้วไงตัวแต่ตัวเล็กเฉยๆ
เขาไม่นับอันนั้นน่ะเขาเรียกปลาเหรอปลาหรือแพลงต้น
ปลาเล็กปลาใหญ่ก็นับนะ
ปลาหรือแพลงต้น
แหม
ที่ตกได้เมื่อกี้ <laughs> รอดค่ะ เป็นไงล่ะหนิง บอกแล้วว่าเมมี่อ่ะ
นึกว่าจะเฮลซะแล้ว
ไม่แห้วแน่นอน ไปที่ไหนพี่ไม่เคยแห้ว นี่นี่เขาก็เก่งนะ เห็นป่ะฝีมือตกปลาช่อนไม่ธรรมดานะเนี่ยเน่
แน่นอนอยู่แล้ว
อย่าลืมไปติดตามน้องเอ็นหนิงนะคะ fishing เอ็น ซี ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ มือกล้องของเราด้วยนะคะ น้องชัย fishing เอ็น ซี อ่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ นี่เลย กบยางแก้คันค่ะ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก มีตัวเป็นโดน ใช่ไหม
ใช่
อ่า น้ำหนักดีตีไกล
ใช่ค่ะ
วัดติดวัดติด เดี๋ยวเราต้องขอตัวกลับแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกระแวง <laughs> ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย วังเวงวังเวงไงไม่รู้ชอบกล ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เมมี่ด้วย แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว รถเราจอดอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ
พี่เมย์ก็ไปเอาคนเดียวดิ
ก็
รถใครคนนั้นก็ไปเอาสิ เอาแล้วยังไงอะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นกลับแล้วด้วย
เออจะรีบกลับแล้วด้วย
เออดูดินะรีบหนีไปก่อนแล้วอะ
แล้วใครคนนั้นก็ไปเอาเองสิ